ทุกคนคะ ดูนี่ว่า ได้อะไรมา <laughs> อันนี้นะคะเป็นของที่ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ อ่า อันนี้เป็นของที่ รันสั่งนะคะ ก็คือสายรัดเอว จากจากเมืองไทยนะคะ ส่งไปให้บ้านพี่พี่สาวนะคะ แล้วก็ พี่เขาส่งต่อมาให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เขาก็ใส่อะไรไม่รู้มาในนี้ด้วยใส่ของขวัญมาให้เล็กๆน้อยๆขอบคุณมากนะคะพี่ อ้าวเดี๋ยวนะคะรันจะมารีวิวว่าสายรัดเอวที่รันสั่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่ารันจะเอามาใส่ให้ เอวเอส <laughs> โอเคมาดูกันค่ะ มาเปิดกันเลยค่ะ อ่ะ นะคะ นี่ค่ะ อะไรนี่ ช้อนค่ะ ช้อนอ่าพี่อ่าพี่เขาสั่งเอามาให้นะคะ เป็นช้อนช้อนกินข้าวแบบสั้นทำไมต้องเอาช้อนมาให้เพราะว่ารันกำลังทำครัวซานนะใส่ด้วยช้อนที่นี่มันไม่มีช้อนอ่าหางสั้นแบบนี้นะคะรันไม่อยากไปซื้อที่ ร้านเอเชียมันซื้อต้องซื้อส่งพี่ก็ส่งของมาแล้วยัดช้อนให้สักสองอันค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่อ่านี่อะไร อ๋อเป็นเล็บต่อเล็บนะคะ อ๋อเป็นเล็บปลอมขอบคุณค่ะพี่ของขวัญปีใหม่นะคะพี่ส่งมาให้โอ้โหจะได้เล็บสวยแล้วค่ะ นี่ค่ะ นะคะซื้อ อ่าอันนี้ อ่าดูกันค่ะ เป็นสายรัดเอวแปดแปดแปดนะคะ ที่เห็นเขาแบบกำลังฮิตกันใน TikTok เขาใส่กันแล้วโหสองอาทิตย์ลดไปสองนิ้วสามนิ้วนะคะหนึ่งเดือนลดไปสี่นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ อ่ารันก็เลยสนใจอยากจะมาใส่บ้าง เพราะว่าตัวเองจริงเป็นคนที่ไม่มีหน้าท้องนะคะ แต่ว่า อยากให้เอวเล็กอะอยากให้เล็กกว่านี้ แล้วเขาก็แถมอันนี้นะคะ อ่าเป็นครีมสลายไขมันนะคะ Firming Hot Cream นะคะ Beautiful Body Firming นะคะ อ่าเราก็ทานี่แหละค่ะ ดูจากวิดีโอเขาบอกให้ทาก่อน แล้วถึงจะใส่นะคะ ใส่อันนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ดีแล้วจะมา จะมารีวิวให้ดูนะคะ ตั้งแต่วันแรกแล้วดูซิว่ามันลดจริงไหม <laughs> โอเคนะไปดูกันเลยค่ะว่าใส่ยังไง ค่ะ ตอนนี้เรามาเปิดกันเลยนะคะ ว้าว มันเป็นแบบ มันไม่ใช่ผ้าค่ะ มันเป็นเหมือนยางพารานะคะ ที่เขาบอกมันเป็นยางพารา แล้วก็ยืดหยุ่นดีมาก โอ้โห โอ้โห ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะมีสามตะขอมีสาม สามระดับ อ่าทีนี้เรามาดูกันค่ะ มาดูวิธีใส่รันก็ศึกษามาบ้างแล้วนะคะว่าใส่ยังไง อ่า อันนี้ อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้อยู่ข้างบน เพราะมันมีสายนี่เวลาเราซักใช่ไหมมันจะได้ห้อย อ่าสายนี้อยู่ข้างบนนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะต้องยกเสื้อขึ้นอ่ะพุงจะเป็นอย่างนี้นะคะ พุงไม่มีค่ะแต่ว่าเอวมันไม่เล็กเท่าที่ควรนะคะเราจะ มา ใส่ให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะครีม ทาไปถึง หน้าท้องค่ะเขาให้ทาหน้าท้อง นะคะเอวยังไม่เอสค่ะ ท้องไม่มีไขมันนะคะแต่อยากให้เอวเอสค่ะ อ่าต้องนวดสักหน่อย อ่ะ เสร็จแล้วค่ะเรามาใส่กันเลย ที่ดูมานะคะ ก็ เขาจะให้ ยกขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ อันแรกใส่ตะขอ ดึงลงมาค่ะ <laughs> โอ้ยชอบมากเลย ทำให้หลังตรงด้วย มันไอ้นี่มาถึงหลังเลยนะคะ มันจะแบบ อ่าทีนี้เราก็ เอากางเกงขึ้นมา อ่ามันก็รัด โอ้ แต่รู้สึกแบบไม่ได้อึดอัดนะมันก็ โอเคนะ อ่าแล้วก็ ปิดไว้อย่างนี้ สบายเลยก็ อยู่อย่างนี้ค่ะเขาให้ใส่ อ่าหกถึงแปดชั่วโมงนะ วันละหกถึงแปดชั่วโมงตั้งแต่เช้าเย็นเย็นแต่ห้ามใส่เวลานอนอันนี้เริ่มวันแรกนะคะ เริ่มวันแรกเดี๋ยวมาดูกันว่า หนึ่งอาทิตย์ราคาเราจะมา อ่ารีวิวทุกวันนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง ใส่ไปนิดนึงค่ะ อันนี้วันที่สองนะคะวันแรกเมื่อวานนี้ใส่แล้วแต่ว่าไม่ได้วัดเอวนะคะอ่ะถ้าเห็นเห็นกันเลย จริงๆรันเป็นคนไม่มี ไม่มีหน้าท้องนะคะ แต่ว่าเอวมันไม่คอดค่ะ เอวไม่เล็กก็ ถูถูถูหน่อยนะคะ เขาบอกว่าบางคนมันจะรู้สึก อ่ะอ่าเขาเรียกอะไรมันร้อน ครีมมันจะร้อนเวลาที่หลังจาก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่พอทาแล้วเราก็ ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยค่ะ
ด้านบน
ด้านบนใส่นะคะใส่แบบนี้ด้านบนใส่ ด้านล่างมันลงไปสังเกตนะคะขาวๆเนี่ยอยู่บนสายเนี่ยอยู่บนมีไว้สำหรับเราแบบซักเข้าไปอ่าเราใส่เลยใส่ นี่ใส่ที่สองนะครับ ใส่ได้ไม่ใส่ง่าย ใส่แล้วก็เลื่อนไป เลื่อนไป ไม่ใส่หกชั่วโมงถอดมาก็รู้สึกว่าสำคัญนะเดี๋ยวเราหลับเลย เอาไป เอาเก่งไว้ เอาเก่งไป เก่งนะ เฮ้ยสามขอ เอาแล้วนี่เราก็ เสื้อ
ค่ะใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อ่าให้ดูข้างหลัง ข้างๆ ข้างหน้านะคะ เอวก็จะคอดลงค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ใส่วันที่สองนะ แต่เพิ่งมา เมื่อวานไม่ได้วัด วันใส่มาวันหนึ่งละ อันนี้เป็นวันที่สองมาวัดวันนี้ก็เอวยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวจะเราจะมาวัดกันใหม่ว่า มันจะลดลงกี่นิ้วค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้ มารีวิวนะคะ เอว หลังจากที่ใช้ สายรัดเอวแปดแปดแปดไป สิบกว่าวันแล้วนะคะ โอเคมาดูกัน จริงจะใส่นะคะ ตอนไหนก็ได้ให้ครบวันหนึ่งหกถึงแปดชั่วโมง ปกติเราจะใส่ช่วงเที่ยงไปจนถึงเย็นนะคะ แล้วกลางคืน ก็ถอดนะคะ อย่าใส่นอน อ่ะมาดูกันเลย อันนี้เอวนะคะ ขึ้นวัดเอวแล้วตอนตอนก่อนใส่นี่ยี่สิบหกนะคะ อ่าอันนี้ เมื่อก่อนตรงนี้นะคะ เป็นเป็นแบบ ก้อนๆอ่ะ เป็นแบบหนาๆ เราสามารถจับได้ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่มี เป็นก้อนๆแล้ว อ่า เห็นได้ นะคะ ท้องก็จะเบน เมื่อก่อนนี้เวลานั่งนะมันก็ แบบว่าเวลาเรานั่งกันนะมันก็จะเป็นก้อนแบบหนามากเลย ไขมันอยู่ข้างในมองไม่เห็น อ่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ นี่เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่ะ เอาลงไปแบบนี้ อ่า มานี้นะคะ อ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวครบ อ่า อีกสักสองสามวันเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีแล้วก็มาวัดนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปซื้อสายรัดเอว อ่า อ่า ไม่ใช่ซื้อสายวัดมาวัดนะคะ มีแต่สายตลับเมตรมันวัดไม่ค่อยดี โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะ